นะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Special Force Simulator ซึ่งผมก็ได้เล่นมาแล้วนะ แต่ว่าคุณปั๊บเขายังไม่ได้เล่น ดูสกอร์ผม
โอ้
ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาเล่นมา
โอเคได้เลย
ผมก็ไปที่ Apartment Complex ขนาดกลาง ผมจะเทคนิคผมนะ ผมจะไม่เล่นยาก เพราะว่ายากมันจะมี Juggernaut พอมา
ยากยากมันจะสุ่ม Juggernaut แต่มีเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่ Juggernaut จะเกิดแล้วก็ อาจจะได้ยินเสียงน้องผมแทรกแล้วก็เสียงลมซึ่งผมไม่สามารถห้ามห้ามน้องผมให้พุ่ง
Apartment Complex Los Angeles กำลัง deploy กองกำลังพิเศษ จี จี เอ็กซ์ จี จี สองสามเก้า ชื่อชื่อไม่ชื่อไม่ได้เลย
<laughs>
มาตามมา เราจะเล่นแบบสมจริง
แหลก เราตกไปทางไหนอ๋อแหลก
จ้าจ้า
น้อยตึก ตึกสิบชั้น
มาทางนี้นะ
โอ้ยกระตุกแล้วพอขึ้นไปสำรวจข้างบน
โอ๊ย เอาเอาตัวนู้นก่อน เอาตัวนู้นก่อน เออ
เรียบร้อยข้างบน ข้างบนตรงทางปกติเจ็บหรอ อืม
ไม่มี เฮ้ย เคลียร์ เคลียร์ชั้นล่างก่อน เคลียร์ชั้นล่างก่อน
โอเคทีละชั้นมันจะได้แบบจะได้เร็วเพราะชั้นบนก็มีตัวประกันอยู่ในหนึ่งตัว
ตัวประกันจับเลย เคลียร์ทีละชั้น เพราะว่าแต่ละชั้นมันเยอะ
ไม่เยอะหรอกถ้าผมเล่น เออเดี๋ยวก่อนเอาเขาเออเดี๋ยวก่อนทำโทษเขาไงอ่ะ อ้าวจริงๆอยู่นิ่งๆไม่โดนต่อ
โอ้
ปึ๊บ
โอ้ เลเวลเก้าสิบเก้า
เอาเก้าแล้ว
เอ้ย เราเล่นแบบ roleplay หน่อยดิ สมจริง สมจริงหน่อย เข้ามาเลย
ในห้องน้ำบอกอุ้ยตกใจ นึกว่าเขาเขา
มาเลย
มันโลด
ผมจะซิ่งแล้วนะ
เดา
จะซิ่งแล้วนะ เฮ้ย ไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ เข้าไปเคลียร์ห้องนู้น
ไม่มี ห้องนี้เคลียร์
เคลียร์ขึ้นชั้นบน
ไปชั้นบน
Teammate down.
ไม่ได้เล่นโปรยังไงนะ แต่ว่าผมชำนาญ ไป เปิดเข้าไป
รู้
Our guy's down.
เอาแล้วคุณเฟรมบังผมมา
ลาดลาด เดี๋ยว reload
อืม
โอ้ห้องนี้เคลียร์
โอ้ยตัวประกัน เจอตัวประกันในห้องนอนที่กำลังทำท่าอะไรก็ไม่รู้ห้าคูณสามสิบ
เอ่อ เมื่อกี้ผมเห็นคุณแบบไม่ ไม่ได้จับตัวประกันอ่ะ
อืม
ผมเจอตัวประกันคนหนึ่ง
ห้าคูณสามสิบ
เคลียร์เลย
เจอตัวแล้วผมโดนยิงแล้ว
ผมจัดการตัวประกันก่อน
แล้วหา คนยิงไม่เจอ
นี่ตัวประกัน
แรกแรกแรก มันแหลกหา
จัดการตัวประกัน แต่ อุ๊ย ขอโทษ
We have casualties.
ปึ๊บไม่มีห้องนี้เคลียร์เรียบร้อย ร้อยเรียบ
เคลียร์
แล้วห้องน้ำห้องสุดท้ายเคลียร์
โอ้โอ้โอ้ ตัวประกัน
เกือบโดนตัวประกัน เราเราเราจะจับไงแต่มันไม่ไม่ขึ้นได้จับอ่ะ
เดี๋ยวข้าไปจับเองก็ได้มา
เอ้า เอ้า
อ้าวโห
ไม่มี จับแล้วเหรอ
เคลียร์
ห้าคูณสาม ห้าคูณสามสิบเลยค่ะ ไปเย่
โอเคโอ้ เอ็ม วี พี ว่ะ
โอ้เศร้าเกมคุณเกม เอ็ม วี พี อะ
เลเวลหนึ่งร้อยครับโอ้ยเวลตันเวลตันไก่ตันไขรหัสหยอก
ให้เธอเรียกฉันว่าสวิน เราอยู่ในด่านไหนเอ่ย
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยเนี่ย
อุ้ยโดนยิงเลย โอ้ยแล้วมาแหลกเลย
อ้าวตายค้างอย่างเงี้ย อ๋อ
เฮ้ยทำไมผมเอ็มอะ
คุณไม่ได้ยิงอะไรเลยทำไมคุณ เอ็ม วี พี เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยอะไรวะสถานที่จัดเก็บไปขนาดกลาง
เฮ้ย ยาก
ถ้ายากมันจะมีจักเกอร์นอตนะ
ไม่เออต้องยากสุดๆไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเจอจังเกอร์นอตอะ
ยากก็เจอขนาดกลางบางแมปยังเจอเลย
จริงๆ
โอเคครับ
ก่อนที่คุณเกมจะมาอัดคลิปเนี่ยผมเล่นยากไปแล้วเจอจังเกอร์นอตแค่สองตัวต่อตาเจอตัวเดียวต่อตาเล่นเจอแค่สองตัวรวมๆอะ
อ่า
เล่นหมดยาก
ผมใส่ชุด เจ ที เอฟ ส่วนคุณปุ๊บปั๊บใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้ของมัน
บักบันนี่ โอ้ไอด่านนี้ผมเลือกโหมดยากนี่หว่า แล้วเขาติดอะไรวะเนี่ย เจอเลยผมติด
ไม่ติดแล้ว
ขยับไม่ได้ เดินไม่ได้เอาเดินได้ไหมพี่
เดินได้
เอ้า
คีย์บอร์ดดีเลยป่ะ
คีย์บอร์ดผมใช้โทรศัพท์คุณ
เดี๋ยวบีทเดี๋ยวบีทก่อนเดี๋ยวบีทก่อน
อ๋อ
ถอยถอย
หยุดเดินเวลาเวลาเดินมันหยุดเนี่ยเนี่ย
ถอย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 
ผมขยับไม่ได้ด้วย เออผมขยับไม่ได้ นอกจากต้องกดวิ่งอ่ะถึงทำได้ โอ้ยแหลก โอ้ยจังก็นอนมาน่ะตะกี้เห็นหลอดเลือดจังก็นอน
จักรนอตจักรนอต
แล้วผมขยับไม่ได้ ต้องกดวิ่งอ่ะถึงจะทำได้ ไกลป้อมปืนละ โอ้ต้องกดวิ่งอ่ะถึงจะเดินได้ ทำไมกดวิ่งทำไม่ได้เนี่ย
หัว
วะ
เอ้ยยิงพลาดทำไม
ไม่รู้ค่าแหลกค่าค้างไง
เอ้ย
ค่าเดินไม่ได้นั่น
มึงยิงตัวประกันเนี่ย
อ้าวไอ้พี่เควสเพิ่งเห็นเควสเพิ่งขึ้นเอยเอยข้อความที่บอกว่ายิงตัวกันขึ้นขอโทษ โอ้ย ตัวประกันชอบอยู่ในฝูงชน
เอื้อตาย
เอ้า ไม่อยู่ใต้เฉย ผมหยิบปืนมาใช้ได้ไหม
โอเคครับเดี๋ยวเราพักกันไว้แค่นี้ก่อนนะ
ผมอ่ะ
สำหรับเกมนี้ก็พอแค่นี้กันก่อนนะครับ